เดี๋ยววันนี้ครูมุกจะพาเด็กๆไปอ่านทบทวนกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ พร้อมหรือยังคะ ไหนใครพร้อมยกมือขึ้น โอเค ไปเลยแล้วกันนะคะ เด็กๆเห็นกอไก่ของครูมุกไหมคะ
เห็นค่ะ ตอบสิลูก
มีตัวอะไรบ้างไหนบอกครูมุกซิหน้าจอของเรามีตัวอะไรบ้างคะ
กอไก่
มีกอไก่ใช่ไหมกอไก่อ่านว่าอะไรคะ
ไม่นึกว่าไม่เป็นเด็ก
ขอไข่
พูดตามครูมุกนะคะกอไก่กอ ตัวต่อไป ขอไข่ขอ
ขอไข่ขอ
ต่อไปนะคะ ขอขวดขอ
ขอขวดขอ
ออกเสียงดังๆลูก
คอควายคอ
คอควายคอ
คอคนคอ
คอคนคอ
คอละคังคอ
คอระฆังคอ
งองูงอ
งอ
จอจานจอ
อ จอ
ฉอชิงฉอ
หอชิงฉอ
ชอช้างชอ
ชอช้างชอ
ซอโซ่ซอ
ซอโซ่ซอ
ชอเชอชอ
ชอเชอชอ
ยอหญิงยอ
ยอหญิงยอ
ดอชดาดอ
ดอชดาดอ
ตอปะตักตอ
ตอปะตักตอ
ถอฐานถอ
ถอฐานถอ
ทอมนโททอ
ทอมนโททอ
ทอผู้เฒ่าทอ
ทอพุเท่าทอ
นอเนนอ
นอเน
นอ
อเด็กดอ
อเด็กดอ
ตอเต่าตอ
ตอเต่าตอ
ถอถุงถอ
ถอ
ทอทหารทอ
ทหารทอ
ทอธงทอ
ทอธงทอ
นอหนูนอ
นอหนูนอ
บอใบไม้บอ
บอใบไม้บอ
ปอปลาปอ
ปอปลาปอ
ผอผึ้งผอ
ผอผึ้งผอ
ผอ
เสียงดังๆอยู่อยากให้เสียงดัง
ฝอ
แล้วเพิ่งอ่านทำ
ฝอฝาฝอ
ฝอฝาฝอ
พอพานพอ
พอพานพอ
ฟอฟันฟอ
ฟอฟันฟอ
พอสำเภาพอ
พอสำเภาพอ
มอม้ามอ
มอม้ามอ
ยอยักษ์ยอ
ยอยักษ์ยอ
รอเรือรอ
รอเรือรอ
ลอลิงลอ
ลอลิงลอ
วอแหวนวอ
วอแหวนวอ
สอสาราสอ
สอสาราสอ
สอฤาษี
อ่านแล้วเลย
สอ
สอฤาษีสอ
สอเสือสอ
สอเสือสอ
เออ
หอหีบหอ
หอหีบหอ
ลอจุลาลอ
รอจุ
ออ่างอ
อ
ฮอนกฮูกฮอ
ฮอนกฮูกฮอ
โอเค เรียบร้อยแล้ว เราก็ได้อ่านทบทวนกอไก่ถึงฮอนกฮูกไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไป ครูมุกจะให้เด็กๆเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกให้เด็กๆไปหยิบดินสอแล้วก็หยิบกระดาษมาค่ะ เตรียมดินสอแล้วก็เตรียมกระดาษขึ้นมาเลย เตรียมหรือยังเอ่ย เด็กสอแล้วก็เตรียมกระดาษขึ้นมานะคะ
ถือก่อนนะแม่เอาให้ นัดหนังสือเรียนมันมีสองเล่มไม่ใช่หรอ ของน้ำผึ้ง
เตรียมกระดาษเปล่าขึ้นมาเลยนะคะลูก
มีสาม
เตรียมแล้วค่ะ ช่วยคุณครู
ใครเตรียมแล้ว เด็กๆคนไหนที่เตรียมแล้วให้เขียนได้เลยเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้เลยครูมุกขอ หา ตัวอย่างให้เด็กๆแป๊บหนึ่งคนไหนที่เขียนได้แล้วเขียนเลยนะคะเขียนให้ถูกบรรทัดนะคะเด็กๆแล้วก็ไม่เขียนติดกันนะคะลูก
ไม่ไอเนี่ยสมุดน้ำผึ้งอ่ะ ในถุง ไม่ของน้ำผึ้งคนเดียว
เขียนเลยลูกกอไก่ถึงฮอนคู่
ค่ะเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกเลย
กอไก่ ขอไข่ ขอขวดคอควาย
นี่รูปครูมุกมาแล้วเด็กๆเห็นไหมคะหน้าจอเห็นไหมคะคุณแม่คะ
อ่าเขียนแบบนี้นะเห็นค่ะ
เด็กๆเขียนได้เลยนะคะตัวไหนม้วนหัวยังไงต้องเขียนให้ถูกนะคะ เขียนได้เลยค่ะ
ไปเอาบนรถมาไอ้เล่มสีน้ำเงินที่อยู่หน้ารถอะ เล่มสีน้ำเงินรายงานกระดาษรายงาน ไม่เสียใส่กระดาษ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวป้าไปหยิบกระดาษมาก่อน
เขียนเลยค่ะ
ไม่เห็นเองเลยแบบ ติดกิ๊บป่ะ
มันไม่อยากเอาไป
จะเอากิ๊บอันไหน
มันคิดอันนี้ก็ไม่อยากกิน
แล้วตรงนี้จะติดยังไง แล้วผมมันไม่บางผมไม่ขัดผม
เขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ เด็กๆเขียนแล้วเด็กๆก็ต้องฝึกทบทวนการอ่านด้วยนะคะ เพราะว่าเปิดเทอมมา เราเป็นพี่อนุบาล3แล้ว เราต้องอ่านแล้วนะคะ
แม่ไปไหว้พระของไหว้เปล่า
น้องมีนาเขียนถึงตัวไหนแล้วเอ่ย
ตัวไหนแล้วลูก
<laughs>
ตอบคุณครูสิลูก
งองู
งองู
โอเค เด็กๆเห็นชัดขึ้นไหมคะ
ค่ะ แล้วหนูก็เขียน
เขียนให้ถูกนะคะ ตัวไหนมาก่อนมาหลังนะคะ
เขียนตามเลย โอเค
ต้องแล้วก็ชอชิงอีกตัวนึง
เฮ้ยเขียนอันนี้ที่ลูกบรรทัดนี้ที่ลูกไม่ใช่นะ นั้นใช่ มาละค่ะอ่ะไปต่อไปอะไรผมไข่
เขียนถูกต้องแล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ได้เลยชอช้างชอ
ขอไข่ขอขวด
ไม่
หัวขวดหัวแตก นี่
หัวแตกตรงไหน
นี้นี่ เขียน ใช่ค่ะต้องค่ะ ต่อไปเลยค่ะ
เขียนเลยค่ะ หัวให้ถูกนะคะลูก
อะไร คอคน
เดี๋ยวป้าก็ไม่ควรก็แต่แต่ตรงนั้น
อย่าลืมฝึกอ่านทบทวนด้วยนะคะ ที่ครูมุกสอนมา เดี๋ยวครูมุกจะส่งลิงก์ เรียนให้เด็กอีกหนึ่งลิงก์นะคะ เพราะว่าจะได้เป็นการเอาไปอ่านทบทวนนะคะ
โอเค นี่ไงลูกขีดขึ้นไปสิคะ ขีดขึ้นไปค่ะลูก อืม อ่านด้วย ไม่เขียนตัวใกล้กันห่างๆกันหน่อยก็ได้ ติดกันเกินไป อ่ะเขียนจอจานก่อนแล้วที่เหลือห่างๆนะไม่ต้องติดกันขนาดนั้น เหยียบไปนิดนึง ตรงนี้ โอเคค่ะ
มันเขียนยาก
ชอเชยได้แล้วลูก วางลบไปไหน
รบกวนคุณแม่แคปหน้าจอไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราเรียนถึง วันนี้เรียนถึง9:30นะคะ เพราะว่าถ้าถึง9:30แล้วเราต้องปิด zoom นะคะ คุณแม่ถ้าน้องไม่เสร็จไม่เป็นไร ถ้าเสร็จแล้วรบกวนคุณแม่ถ่ายรูปส่งในไลน์ครูมุกหน่อยนะคะ สิ่งที่น้องเขียนนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ดูนิดนึงค่ะ โอเค ชอโอเค
คือ
อืม หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ
ตอชฎา
ผิดนอนเนนนะลูก หนูดูดีๆ มันม้วนเข้าทางไหน ในค่ะเดี๋ยวเอาไปค่ะ
คุณครูค่ะเราเสร็จแล้วค่ะ
น้องฟ้าใสเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ่ายรูปผลงานน้องส่งให้ในไลน์ครูมุกอีกรอบนะคะ
อืม เขียนเหมือนตัวนี้ลูกแต่ว่ามันมีหยักตรงนี้นะ
ยาก
อืม
ยากมาก
เอาเด็กๆวางดินสอนะคะ เขียนยังไม่เสร็จไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันอีกหนึ่งรอบ โอเคไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวอ่านทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ไม่เสร็จไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวค่อยเขียนใหม่ลูก
เดี๋ยวค่อย
ค่อยเขียนส่ง
เดี๋ยวเรามาอ่านกันนะคะ เด็กๆช่วยครูมุกด้วยนะคะ1 2 3กอไก่กอ
ก่อนค่ะ
ขอไข่ขอ
ขอ
ขอขวดขอ
ปวดคอ
คอควายคอ
คอ
คอคนคอ
คอคนคอ
คอละคังคอ
คอละคอ
งอ จอจานจอ
ตอ
จาจา
ฉอชิงฉอ
ชอ
ชิ
ชอ
ชอช้างชอ
ชอ
ช้าง
ชอ
ซอโซ่ซอ
ซอซ
ชอเชอชอ
ชอเชอชอ
ยอหญิงยอ
ยอดอ
ดอชดาดอ
ตอชดาดอ
ตอปะตักตอ
ตอปะตอ
ถอฐานถอ
ถอฐานถอ
ทอมนโททอ
ทอมโททอ
ทอผู้เฒ่าทอ
ทอผู้เฒ่าทอ
ครูด้วยดิ
นอเนนนอ
นอเนนอ
ดอเด็กดอ
ดอเด็ก
นี่เด็กอ่านเลย
ตอเต่าตอ
ตอเต่า
ตอ
ถอถุงถอ
ทอ
ถุงถอ
ทอทหารทอ
ทอทหารทอ
ทอทงทอ
ทอทงทอ
นอหนูนอ
นอหนูนอ
บอใบไม้บอ
บอใบไม้บอ
ปาปอ
ปอปา
ผอพึ่งผอ
ผอพึ่งผอ
ฝอฝาฝอ
ฝอฝาฝอ
พอพานพอ
พอพานพอ
ฟอฟันฟอ
ฟอฟันฟอ
พอสำเภาพอ
พอสำเภาพอ
มอม้ามอ
มอม้ามอ
ยอยักษ์ยอ
ยอยักษ์ยอ
รอเรือรอ
รอเรือรอ
ลอลิงลอ
ลอลิงลอ
วอแหวนวอ
วอแหวนวอ
สอสาราสอ
สอสาราสอ
สอฤาษีสอ
สอฤาษีสอ
สอเสือสอ
สอเสือสอ
หอหีบหอ
หอหีบหอ
ลอจุฬาลอ
ลอจุฬาลอ
ออ่างอ
ออ่างอ
ฮอนกฮูกฮอ
ฮอนกฮูกฮอ
โอเคค่ะ การบ้านของเด็กๆวันนี้ก็คือฝึกเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูก แล้วก็ฝึกอ่านใช่ไหมคะ ใครเขียนเสร็จแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ ถ่ายรูปส่งมาให้ครูมุกโอเคไหมคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ